มาครับ ไป อะไรวะโจพานัส เล่นวิชาอะไรครับเนี่ย นั่นแน่ มาตัวนี้นิดนึง มาครับมาครับ จิ้มให้มันเป็นแอ่ง จิ้มให้มันเป็นแอ่ง ไม่สนใจเลยเว้ยโหลอยทิมขนาดนี้เอางั้นเราทิมเองก็ได้ มากระเด็นครับมากระเด็น สนใจได้ยังยังไม่สนใจอีกเหรอ ไปครับโยกครับโยก กินได้บ่อย โอ้กินสิจ๊ะ ไปครับมา เต็มหงอย มีสองตัว ผมมีสองตัว ผมจะหงาย หงายเข้าไปครับ นั่นแน่ ทำไมถึงทำอย่างนั้นเล่าลุกแม่งก่อนครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็น กินปึ๊บกินปึ๊บ กินก็บ่อย ชักหนีครับชักหนี <laughs> ต่อแล้วจ้ะกินเข้าไป สกัดก่อนครับเดี๋ยวโดนแทงมา ดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับ ดันเข้าไป กินเข้าไปครับ ทำอะไรวะ ไปครับไม่ให้กินหรอก ลงมาไม่ได้ไม่ใช่หรือ เจ้าลงมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ จอหน้าขุนนิดนึง อ้าวอะไรเนี่ย มาก้าวเล่าเลยฝั่งนี้เนี่ยตบให้หมดเลยฮะ โคนขาด ดานขึ้นไป จะมากินปลาฉันอีกหนีครับ ต่อมาเว้ยกินเข้าไป ดันเข้าไปครับ มาครับผม นั่นแน่ ดันเข้าไป หนีครับ ดันขึ้นไป ทำอะไร ทิมลูกเฮ้ย หงาย ดันขึ้นไปครับ ลุกเข้าไป เจ้าตรงนี้แล้ว เฮ้ยกินดีกว่าไหมกินหน่อย ไปครับ แล้วก็ผูกไว้เหมือนเดิม <laughs> พี่งกอ่ะอารมณ์ประมาณคือกูงกอ่ะ กินเบียร์ ดันครับ นั่นแน่อ่ะหงายเข้าไป แทงโคน กินแล้ว เชื่อม กินเข้าไป กินครับ กินเหลือ มาครับผม ดุกนานละเท่านี้ จิ้มลูกเข้าไป มาครับผม ลุกสักหนึ่งทีดิ อ้าวฮาเลยครับต่อเหรอนี่แน่จิ้มเลย มาต่อเลยฉัน อ้าวเหลือ 10% กินลูกเข้าไป ขังเลยครับ ให้น้องคนเขาดิ้นรน ลูกเข้าไปขอบคุณครับอะไรเนี่ย SSM 1 2 3วิชาเบลิม เบลิมเข้าไป ดันครับ เอาละเรายึดพื้นที่ได้แล้วสวยงามนะครับ ไปครับเฮ้ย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 มีตัวมาแยงว่ะ เร็ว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 มีตัวมาแยง มีตัวมาแยงมีตัวมาแยง เร็วเลยเร็วเลย เร็วครับเร็วครับ เม็ดไปครับเร็ว มีตัวแยงมีตัวแยง ดันขึ้นไป ดันเลย อ้อมมันก็ต้องอ้อม มาครับมาอีกตัว <laughs> รอให้เขากินมาแล้วกันนะครับ หนีแล้วฉันไม่อยู่แล้ว กินมาเลย เอ้าไม่กินเลยแจ๊ะ หนีครับหนีครับ หนีครับ ทำไมเจ้าถึงไม่ยอมกินล่ะ อ้อม นี่ต้องอ้อม เฮ้ยแม่งกินแล้วแน่เลยนี่อันนี้อุดเลยครับไม่ให้กิน อ้อม อ้อม เฮ้ยกินแล้วเหรอ กินแล้วเหรอไปครับกินเข้าไป เฮ้ยกินแล้วเว้ย เฮ้ยพวกเราไปเชื่อมไม่ทัน เชื่อมไม่ทันว่ะ ไปครับ จิ้มเข้าไป ไปครับ กินเลย ไปครับ ตบเบียร์ ไปครับ กดไว้กดไว้กดไว้ หน้าหม่ำวะ ไปครับ กินครับ ดูซิเขาจะดันโคนลงมาไหม โอ้ ดันตัวนั้นเว้ย อยากหม่ำว่ะ ถอยก่อนครับถอยก่อน กินตัวนั้นหม่ำตัวนี้อ่ะโดดครับ อ่ะป้องกันก่อนครับเดี๋ยวแม่งโดนโคนถวายแหวน เฮ้ยเอาว่ากล้าเหรอเจ๊ กินชึบกินชึบกินชึบชึบ อ่ะรวมพลังนิดนึง มีทีมตัวไหนมาหน่อยเหรอ โยกย้ายก่อนครับโยกย้าย เจ้าจะกินม้าจริงเหรอ ถอยครับหนึ่งตา เจ้าจะกินม้าจริงเหรอจ๊ะ เห็นไหมพี่ผิว อ้าวนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องพลาดโดนหม่ำซะ สตันเลยครับ เดินพลาด ดูซิว่าจะยังไงต่อ เอาไงต่อครับพี่ จะสู้ต่อไหม ออก แก้ปัญหาโดยการออก ก็ดีกว่าปล่อยเวลาหมดนะครับ วันนี้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะผู้ชมเดี๋ยวรอเกมต่อไป